บุรีรัมย์แกร่งมากใกล้คว้าแชมป์ไทยลีกแล้ว ปั้นศุภชัยเป็นดาวซัลโวธีราทรคลาสเกินไทยลีกทำมารีนอสคิดถึง สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ไปพูดคุยกันแบบจัดเต็มเกี่ยวกับเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศุภชัยใจเด็ด แล้วก็พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปพูดคุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยครับ มาพูดถึงเรื่องราวของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ ในเกมล่าสุดของศึกฟุตบอลไทยลีก ได้มีโอกาสนั่งดูนะครับ เกมไปเยือนนครราชสีมาและเกมนี้บุรีรัมย์ก็โชว์ความแข็งแกร่งนะครับ ด้วยการบุกไปเอาชนะด้วยสกอร์ขาดลอยสามประตูต่อศูนย์นะครับ ได้สามประตูจากโจนาธานโบลิงกี้ ศุภชัยใจเด็ด แล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับ ทำให้บุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ยยังคงนำคู่แข่งอย่าง บี จี ที่เป็นรองจ่าฝูงถึง สิบ แต้มด้วยกัน และเหลือการแข่งขันอีก เจ็ด นัดแล้วนะครับ พูดกันตามตรงเลยนะครับ บุรีรัมย์มีโอกาสใกล้จะคว้าแชมป์ไทยลีกมากๆ ตอนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์และถ้วยฟุตบอลไทยลีกน่าจะเดินทางไปถึงแถวนางรองแล้วนะครับ เพราะว่าบุรีรัมย์รักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองได้ดีจริงๆนะครับ ฟอร์มของเขาแข็งแกร่ง และต้องยอมรับว่าเขามีการเข้าทำที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่นเกมล่าสุดเนี่ย เอาพี่อุ้มธีราทรมายืนกลางเนี่ย เล่นอย่างเนียนครับ ทำไปสองแอสซิสต์แบบเหนือๆ ลูกแรกเนี่ยเปิดอย่างแม่น ลูกที่สองจ่ายอย่างเนียน และฟอร์มของศุภชัยใจเด็ดกับโจทานโบลิงกี้ตอนนี้ฮอตมากๆนะครับ ยิงประตูกันคมกริบเลย และแนวรับบุรีรัมย์ก็แข็งแกร่งนะครับ พูดตามตรงโอกาสเป็นแชมป์ไทยลีกสูงจริงๆนะครับ เพราะว่าทีมที่ไล่ตามมาเนี่ยมักจะพลาดและสะดุดขากันเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี จี แบงคอก เชียงราย เมืองทองท่าเรือชลบุรีทุกทีมพร้อมพลาดหมด แต่บุรีรัมย์ไม่พลาดเลยนะครับ โอกาสเป็นแชมป์สูงมากๆ และหลังจากนี้ผมเชื่อว่าบุรีรัมย์น่าจะได้เป็นแชมป์ไทยลีกในไวๆนี้ ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้านะครับ เพราะว่าเขานำคู่ต่อสู้ สิบ แต้มหรือ เจ็ด นัดใช่ไหมหลังจากนี้บุรีรัมย์จะได้เล่นในบ้าน สาม นัดติดในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ไล่ตั้งแต่เจอราชบุรี เจอชลบุรี และอีกหนึ่งเกมจะพบกับ บี จี นะครับ ผมเชื่อว่าเกมที่เจอกับ บี จี เนี่ย ถ้าเกิด บี จี สะดุดมาก่อนหน้านี้ แล้วมาเจอกับบุรีรัมย์ และถ้าบุรีรัมย์ชนะ บี จี ได้ แทบจะการันตีแชมป์ไทยลีก เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างเป็นใจให้กับบุรีรัมย์จริงๆนะครับ ทั้งฟอร์มการเล่นรวมไปถึงเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันในช่วงเดือนมีนาคมก็เล่นในบ้านหมด โอกาสเป็นแชมป์สูงมากๆ และก็ยอมรับว่าพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับ แฟนบอลบุรีรัมย์คิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามากันหน่อย ขณะที่บทสัมภาษณ์ของมาซาทาดะอิชิอินะครับ เขาก็ออกมายืนยันนะครับว่า ถึงแม้ว่าบุรีรัมย์จะนำห่างแต่หลังจากนี้ก็ไม่มีคำว่างานง่ายนะครับซึ่งเขาก็พยายามทำอย่างเต็มที่และหลังจากนี้เป้าหมายคือต้องการเก็บสามแต้มให้ได้อย่างต่อเนื่องวันนี้เขาขอชื่นชมนักเตะหลังจากได้ประตูที่หนึ่งที่สองเนี่ยทุกคนยังมีความกระหายในการทำประตูเพิ่มนี่เป็นสิ่งที่เขาพอใจมากๆและอีกอย่างไม่เสียประตูในแมตช์นี้ก็ทำให้เกมรับของบุรีรัมย์มีความมั่นใจก่อนไปเล่นฟุตบอลเอเชียนะครับ อีชีบอกว่าจากนี้ไปต้องการสามแต้มในทุกๆเกมและเขาก็ไม่ได้มองว่าตอนนี้ห่างคู่แข่งกี่แต้มหรือว่าอีกกี่เกมจะได้แชมป์เขาไม่ได้มองตรงนั้นแต่เชื่อได้ว่านักเตะทุกคนในทีมเนี่ยมุ่งมั่นและมีทิศทางเดียวกันคือเก็บสามแต้มให้ได้ทุกนัดเพื่อคว้าแชมป์ไทยลีกนะครับโอ้โหนี่นะการได้อีชิเข้ามาต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของบุรีรัมย์จริงๆนะเขาเข้ามาปรับเปลี่ยนสไตล์ให้กับบุรีรัมย์มีสปีดฟุตบอลที่ไวขึ้นและการเข้าทำที่หลากหลายขึ้นระบบการเล่นที่ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้เราต้องมาพูดถึงนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับที่ฟอร์มตอนนี้กำลังสะเด่าเหลือเกินศุภชัยใจเด็ดนะครับโอ้โห ยิงไปสิบสองประตูลุ้นดาวซันโวฟุตบอลไทยลีกเต็มตัวนะครับเกมล่าสุดก็ยิงอย่างเหนือเลยครับหลุดไปชิป และศุภชัยใจเด็ดฟอร์มการเล่นในปีนี้ผมขอชื่นชมเรื่องของการวางเท้ายิงประตูศุภชัยเป็นคนที่วางเท้ายิงประตูคมมากใครคิดเห็นเหมือนกับผมคอมเมนต์เข้ามากันหน่อย ยิงดีมากครับดูแต่ลูกที่ศุภชัยยิงดิ สามเหลี่ยมเสยใต้คานชิปยิงเบียดเสาคือยิงดีจริงและผมชอบ timing หรือการวิ่งหาช่องของศุภชัยใจเด็ดนี่คือความเป็น striker อย่างแท้จริงนะครับ ก่อนหน้านี้บุรีรัมย์จับศุภชัยไปเล่นในหลายตำแหน่งมากๆก็อาจจะทำให้ฟอร์มการเล่นไม่คงที่แต่ตั้งแต่อิชิเข้ามาเนี่ยตำแหน่งที่ศุภชัยจะได้เล่นคือหน้าเป้าอย่างเต็มที่ซึ่งพอเขาได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดที่สุดเขาก็โชว์ฟอร์มการเล่นที่สุดยอดเข้ามานะครับเป็นผลดีต่อทีมชาติไทยนะจะได้มีศูนย์หน้ามาทดแทนในส่วนของพี่มุ้ยจิรศิลป์แดงดาเพราะว่าศุภชัยใจเด็ดเป็นนักเตะที่ ฟอร์มดีมากๆในปีนี้สำหรับนักฟุตบอลไทยมีลุ้นถึงดาวซัลโวนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ผมเชื่อว่าบุรีรัมย์เขาก็พร้อมที่จะปั้นศุภชัยใจเด็ดให้ยิงประตูอย่างเต็มที่เพื่อเป็นดาวซัลโวนักฟุตบอลไทยเพราะว่าดาวซัลโวไทยล่าสุดที่เป็นนักฟุตบอลไทยลีกเนี่ยต้องย้อนไปนึงก็คือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาหลายปีที่แล้วนะครับหลังจากนั้นก็เป็นต่างชาติหมดเลยนะ เป็นทางฝั่งมาซาทาดะอิชิอิด้วยนะครับก็พูดถึงศุภชัยใจเด็ดเขาบอกว่าก่อนที่เขาเนี่ยจะมาคุมบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็มองว่าศุภชัยใจเด็ดเนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงมากๆก็หวังว่าจากนี้ไปในเกมที่เหลือศุภชัยจะยิงประตูอย่างต่อเนื่องโอกาสจะเป็นดาวซัลโวของไทยลีกก็มีและคิดว่าศุภชัยจะทำได้นะครับอันนี้เป็นคำพูดของอิชิคือระบบของอิชิอ่ะคือ สี่ สี่ สอง เอื้อตำแหน่งศูนย์หน้านะครับนี่คือระบบสไตล์การเล่นของฟุตบอลญี่ปุ่นฟุตบอลเจลีกอ่ะคู่หน้าเนี่ยจะยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเลยคุณจะเห็นหลายๆทีมเล่นนะครับคาชิมะแอตเลอร์เซเลโซโอซาก้าประมาณเนี้ย ซึ่งผมเชื่อว่าศุภชัยเขาตอบโจทย์กับระบบแบบเนี้ยคือเขาไม่ต้องเป็นศูนย์หน้าที่โดดเดี่ยวอ่ะเขามีโบลิงกี้มาช่วยพักบอลมาช่วยวิ่งหาช่อง ทำให้ศุภชัยเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้นแล้วก็มีจังหวะ timing ฟุตบอลที่ยิงประตูได้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันว่าศุภชัยใจเด็ดจะได้เป็นดาวซัลโวหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามาแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์เพราะว่าถ้าเกิดบุรีรัมย์ได้แชมป์ไวเกมต่อจากเนี้ยมันก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ใช่ไหมก็รอดูนะครับแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลบุรีรัมย์น่าจะหวังให้ศุภชัยได้ดาวซัลโวไทยนะขณะที่ในส่วนของอีกหนึ่งคนที่ต้องพูดถึงกันหน่อยนะครับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้บุรีรัมย์แข็งแกร่งและใกล้จะคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกนะครับการเข้ามาของพี่อุ้มเนี่ยเติมเต็มบุรีรัมย์สุดๆนะครับและเล่นได้หลายตำแหน่งปกติพี่อุ้มเล่นแบ็กซ้ายก็ว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมแต่ช่วงหลังเนี่ยอิชิอินะครับเขามองเห็นประโยชน์ของพี่อุ้มมากกว่าที่จะเล่นแบ็กซ้ายขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางโอ้โหเนียนสุดๆคุณลองดูพี่อุ้มเล่นดิบอลออกจากเท้าพี่อุ้มเมื่อไหร่อ่ะมันได้เสียหมดนะครับและเขาดักบอลเขาอ่านเกมได้ดีจริงๆโดยเฉพาะสองแอสซิสต์ในวันที่ชนะโคราชเนี่ยก็เป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีนะครับคือเนียนมากฝีเท้าของเขาผมพูดตามตรงยังคงเกินมาตรฐานไทยลีกนะครับเขายังเล่นเจลีกยังอยู่ลีกระดับสูงของเอเชียได้แบบสบายนะครับอีจิพูดถึงการจับพี่อุ้มมาเล่นตำแหน่งกองกลางเขาบอกว่าอยากให้ธีราทรได้เล่นหลายตำแหน่งเพราะว่าเขาสามารถเป็นผู้เล่นที่ยกระดับทีมได้เป็นอย่างดีและเขาก็ชื่นชมว่าธีราทรทำได้ดีที่สุดและหลังจากนี้ธีราทรจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการไปเล่นฟุตบอลเอเชียนะครับการได้พี่อุ้มมาคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับค่าตัวก็ไม่แพงและสามารถยกระดับผมเชื่อว่าแฟนบอลมารินอสตอนนี้คิดถึงบอลทะลุช่องของพี่อุ้มธีราทรเนี่ยเพราะตอนนี้แบ็กซ้ายที่มาใหม่ของมารินอสเนี่ยเป็นสายบูครับไม่ใช่สายทะลุช่องและบอลของมารินอสตอนนี้การขาดพี่อุ้มไปเนี่ยถ้าใครได้ดูเห็นผลเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่มีบอลคอร์สหรือบอลทะลุเลียบริมเส้นแล้วก็ให้กองหน้าวิ่งโอ้โหผมว่าแฟนบอลมารินอสเนี่ยคิดถึงพี่อุ้มธีราทรแน่นอนอ่ะคือฝีเท้าของพี่อุ้มเขายังเล่นเจลีกได้สบายนะครับแต่ก็เคารพการตัดสินใจของเขานะครับที่กลับมาเล่นฟุตบอลไทยลีกแล้วก็กลับมาช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยช่วยพัฒนานักฟุตบอลไทยแล้วก็ช่วยพัฒนาสโมสรไทยก็ถือว่าพี่อุ้มธีราทรก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะสุดคุณภาพของฟุตบอลไทยจริงๆนะครับโอ้โหดูเขาเล่นแล้วก็เพลินจริงๆนะเท้าซ้ายของเขานะครับอ่ะคลิปนี้จัดเต็มให้แฟนบุรีรัมย์เลยได้มีโอกาสนั่งดูแบบเต็มๆแฟนบอลบุรีรัมย์คิดเห็นยังไงในฟอร์มการเล่นของทีมณตอนนี้ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยคิดว่าจะได้แชมป์เร็วๆนี้เลยหรือไม่ แต่ผมคิดว่าตามทฤษฎีเนี่ยมันยังมีโอกาสพลาดใช่ไหมแต่ตามปฏิบัติตามความเป็นจริงเนี่ยมันยากแล้วนะครับเพราะว่าทีมอื่นพร้อมสะดุดส่วนบุรีรัมย์เขาก็เดินหน้าคว้าสามแต้มอย่างต่อเนื่องเพราะฟอร์มการเล่นเขาคงเส้นคงวาที่สุดจริงๆนะครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่สำคัญฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยในคลิปนี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของทีมชาติไทยและก็ฟุตบอลไทยกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ